เด้งไหมพ่อหนุ่มเด้งแล้วผมงงไม้มาเล็กเฮ้ย ยังก่อนฮึบปั๊บ นี่ต้องเจอสเต็ปเทพสเต็ปเทพฮึบ โอ้โห ปั๊บก็ให้ แล้วผมเข้าไปในตัว killer แล้วผมตบตูด เฮ้ย ถึงผมจะพลาดแต่ killer พลาดกว่า ฮึบปั๊บ อ๋อเน่โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วมุมเดิมๆใช่ปะล่ะเอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมโดบต้นหรือว่า Dead by Daylight และในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเซตฉายไฟฉายแล้วก็จุกด้วยนะครับและในวันนี้นะครับเซตผมก็จะมีประมาณนี้เลยอันแรกตีนเบาเป็นเพื่อของเอลเลลิบลี่สำหรับเจ้า perk นี้จะทำให้เรานะครับวิ่งไม่มีเสียงอันที่2ระเบิดแสงเป็น perk ของ Leon S. Kennedy หลังจากที่ผมซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟได้ 40% แล้วนะครับให้เราทำการเข้าตู้ล็อกเกอร์หลังจากนั้นเราจะได้ระเบิดแฟลชมานะครับความยืดหยุ่นเป็น perk กลางเราจะทำทุกอย่างไวขึ้น 9% โดดหน้าต่างปั่นไฟตัวประกอบเป็น perk ของเลโอนาร์โดไลล่าหลังจากที่ฆาตกรอุ้มมือของเราเราจะวิ่งไวขึ้น 50% นาน 5 วินาที perk นี้จะมีเวลา 10 วินาทีในการใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go เอาละครับผมมา ถึงเวลาแล้วฮะที่ผมจะต้องเปลี่ยนสาย ระเบิดแฟลชนะครับผมสำหรับเกมนี้นะไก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 เฮ้ย โอ้โหไม้มีแต่ไม้มีคอแมป ไซมาครับเดี๋ยวผมลากขึ้นเล่นบนให้ทุกคนครับปั่นเลย มาครับ โอเคเอาเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้ โอเคข้าม ถือว่ายังได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหพลาด โอ้พลาดจัดอุ้ยแหลก โหอยู่ดีผมก็กระตุกเฉยเลยอะ การ์ดจอใหม่กระตุกมากหมายถึงว่า driver ครับไม่ใช่การ์ดจอ น่าจะไม่ไล่แล้วปะ สวยครับ คือถ้าเกิดว่า killer เขามาไล่เราก็ไปเงี้ย เขาเสียเวลามากเลยนะ เป็นเรื่องแล้วไง เฮ้ยดักหน้าซะด้วย ผมเห็นหัว ผมยังเห็นหัวอยู่ เฮ้ย ยังก่อนพ่อหนุ่มผมก็นิ่งของผม ผมก็นิ่งอยู่ครับผมฉีกมาแล้ว ผมฉีกมาอยู่ด้านล่าง เราจะวิ่งเข้าด้านในวิ่งเข้าด้านในเสร็จปุ๊บเราจะไปโดดไม้โดดไม้ต่อโดดไม้ต่อทันไหมได้อยู่ โอเคผมนิ่งแล้วผมนิ่งเฮ้ยปั๊บ เฮ้ย ยังก่อนพ่อหนุ่มผมมี 9% ผมมี 9% โอเค อยู่ไหน killer อยู่ไหน killer โอเคเขาไปแล้วฮะตกใจหมดครับคิดว่าแบบ moonwalk หา500 step เฮ้ยตอนนี้มีบูนด้วย ถือเอาเรื่องจัดครับ โอเคผมได้แล้วระเบิดแฟลช แต่มีไฟฉายอยู่นะได้ไฟฉายก่อนปะสวยแล้วครับทุกคน หิวไหมหิวบูนหิวบูน โอ้โหสี่บูนเลยเหรอ ถามจริง นี่ของดีเลยเนี่ย โอเคผมได้ผมได้ผมได้ โอเคครับเดี๋ยวรอพับให้ ฮึบ เข้าไม้ทันครับ โอเคลุกได้ โดยแฟดผมต้องมาแล้ววะ โดยแฟดผมเข้าแล้ว โอเคปะ เข้าไม้ทันไหมนะ ผมไม่รู้มีไม้หรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่าผมน่าจะไปทันปะ ล้มไม้โหไม่ล้มว่ะ โดยแฟดผมน่าจะได้อยู่ครับ เห็นผมแน่เลยเมื่อกี้ ทำไมเขาตีนอนอ่ะ มีบูลุกนะด้านหน้า เขาอยู่ดีคิวแล้วก็ตีนอนเฉยแล้วครับ คือถ้าเกิดว่าเขาอุ้มไม่แก้ผมมาไม่ทันนะไม่ว่าจะมุมอับแค่ไหนผมก็สามารถปาระเบิดได้ครับ โอเค killer มันหลายใจ หลายใจจัด แล้วจุกพัง ดักหน้า ดักซ้ายดักขวาเฮ้ยได้อยู่นะ นี่ ทำไปเล่นไป จุกตึงนะ ผมไปก่อนแล้วกัน โอ้โหยังก่อนพนม เพื่อนบอกยังก่อนพนม อันนี้ไม่น่าทันละ โอ้โห killer หลายใจจัด หนีใจอุ้มมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยปั๊บ บูลุกเองด้วยเนี่ยใช่ปะ คานไปอีกนิดนึงบูลุกเองเลยครับ สวยงาม โอเค รู้มือ บูลุกเองครับบูลุกเองได้อยู่ได้อยู่ทิ้งระเบิดแฟลชก่อนไม่น่าได้ ใจเย็นนะ พ่อหนุ่ม ผมกระดิ่ง ผมมี 9% ไง อย่างนี้ทั้งวันผมว่าอะไรอย่างนี้ทั้งวัน โอ้โห killer ไม่อุ้มใครเลยพอผมจะมาทำคอนเทนต์ระเบิดปลาระเบิดฟุงระเบิดแฟด ไม่อุ้มเลยครับ ช่วยผมด้วยครับสุดหล่อ สุดหล่อ สวยงามมากขอบคุณครับ ฮิวเต็มเลยก็ได้นะ perk ดีจัด ไป killer เขาไม่อุ้มอ่ะทำไมไม่อุ้มถามจริง ผมรอให้อุ้มอยู่นะคนมาผมมาทีมเสร็จแล้ว ยังก่อนพนมยังไม่ใช่วันนี้ว่าพอดีพี่ของจริงอ่ะ ของจริงไม่ถึงเลยโอเค ผมแบบจุกไปด้วยอัดคลิปไปด้วยครับทุกคนตึงปะตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ยผมบอกเลยผมตึงเปรี้ย เออเด้อยังเกิดเหมือนเดิม เดี๋ยวไม่ใช่วันนี้เว้ย อย่างนี้ทั้งวันนะถ้าเกิดว่าผมได้เล่นเชิงกับคุณอ่ะผมน่าจะทั้งวันทั้งคืนนะ ไม่กล้าเล่นไง ไม่กล้าเล่นชงเล่นเชิงซะด้วย พุ่งบ่อ เฮ้ย ยังไงโอ้โห มาเราสองคนยังอีกยาวไกล เราสองคนได้ทั้งวันทั้งคืนปะ เราสองคนอะ เฮ้บ ฮึบปั๊บอ้าวก็ให้ เออตาบอด สวยงาม ผมเป็นเรื่องแล้วว่าทุกคน เฮ้ยโอ้โห ผมแม่งวิ่งไปหามีด แม่งเอ้ย โอ้โหหันหน้าเข้าแพงเออก็มีนี่ว่า ก็มีแทงลงแทงหลังกันนี่ว่าเอาเรื่องจัดวิ่งมาทางเดียวกันด้วย ทำไมเข้าใจตรงกันตลอด ไม่เข้าใจ อย่างนี้แตก โอ้โหไม่โดนได้ไงวะเนี่ย เอา ผมฉายยังไงก่อนถ้าผมมีระเบิดแฟลชน่าจะได้อยู่แต่อันนี้มันไม่มีไง ผมต้องซัดให้แล้วครับ เราปาระเบิดไม่ได้เราก็ต้องจุกได้ครับ ใช่ปะ เราปาระเบิดไม่ได้แต่เราต้องจุกได้ เป็นเรื่องทำหนุบธรรมเนียมครับ ธรรมเนียมขอบฟ้าจุกโหดไม่เสียเชิง ยังก่อนพนม ยังก่อนพนม ผมนิ่งอยู่ นิ่งเปล่าพนม ฮึบ ยังก่อนพนม ฮึบ ยังก่อนพนม ต้องเด้งแล้วครับช็อตเนี้ย ผมรอสวนโอ้โหไม่เด้งเลยเหรออ๋อเด้ ดักหน้าตรงหน้าต่างซะด้วย ต้องเอาอันแน่แล้วผมใช้มุมมองบุคคลที่สามมองไง เด้งมาอย่างงี้ผมสวน เขาเรียกว่าการสวนแบบ step 2 step 1 อันแน่ดักอีกละดักทั้งวันดักทั้งวันทั้งคืนดูทรงแล้วอย่างงี้ เด้งชัวร์ ผมไม่เด้งเลยว่ะ เด้งไหมพ่อหนุ่มเด้งแล้วผมงงไม้มาเล็กเฮ้ย ยังก่อนฮึบปั๊บ โอเคได้อยู่ครับ นี่ต้องเจอ step เทพ step เทพฮึบ หลงลูกลาย ผมรอสวนอ้าวเด้อ อย่าก่อนวะเด้อผมสวนมาอย่างงี้ อย่าก่อนอย่าก่อน อย่าก่อนพ่อหนุ่มเป็นไงล่ะเจอผม ทวนมาอยู่ไหนวะโอเคอยู่ตรงนั้นโอ้โหผมเกือบหลงแล้วครับทุกคน อันเน่เฮ้ยปั๊บ เฮ้ยปั๊บ <laughs> เฮ้ยรอดปะเนี่ย รอดเถอะอย่าก่อนวะเนาะ <laughs> โดดจริง ฮึบ อ้าวหลมจนได้แม่งเอ้ย เฮ้ยจังหวะสำคัญจังหวะสำ โอ้โห ป๊าบเขาให้ แล้วผมเข้าไปในตัว killer แล้วผมตบตูด นี่ไง โอ้โห หวานเจี๊ยบอย่างงี้ killer แบบ chill จัดโอ้โหคุณฝัน ไฟฉายม่วงเหรอได้ เดี๋ยวเอาให้ ถ้าผมมีไฟฉายม่วงอะคือแบบหมดแล้วนะ น่าจะฉายได้เอ้าไหนอะ โอ้โห น้องไฟฉายม่วงแต่เอาวอร์ดมาฮัลโหล ผมย่อเทคเป็นนะเอาเปล่าผมให้ยกโล่งๆเลยผมให้โล่งๆเลยเอาเปล่า เอาไหมโล่งๆเลยนะ คุณ killer โอ้โหเขาแคมป์จัดเลย ฮึบ โอเค รู้มือนี่ผมรู้มือ เด้งปะ สวน ยังก่อนพ่อหนุ่ม เฮ้ยโห สวยครับทุกคนไปเลย แต่ว่าให้คนนี้ เอาเขาไม่ไล่แล้ว เปลี่ยนเรื่องแล้วไง แม่งเอ้ยเห็นผม เฮ้ยปั๊บ นะ เจอยอเทคไม่เคยเจอดิเจอผมคนแรกก็ต้องแบบเรียนรู้นะ ถือว่าผมสอนเชิงนะอย่างเงี้ย เฮ้ยปั๊บนั่นนะ อันนี้เสียเองอันนี้เสียเองนะ อันนี้ผมไม่ได้เสียนะผมไม่ได้เสียให้นะ เฮ้ยปั๊บ ข้างหน้าไม่มีไม้ครับเป็นเรื่องแล้วไง เออยังก่อนเว้ย ประตูน่าจะอยู่ขวากลางขวาล่างปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ไม่รู้มุม ผมตุยแล้วครับทุกคนเปิดประตูได้ไหมกันประตูเหรอเป็นเรื่องแล้วไงแล้วผมรีบล้มด้วยไม่น่าเล่นเลย ผมลืมครับว่าผมตุยแล้วไม่นะ ทุกคนอย่าไปล่อเกมที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า รู้ได้อย่างเดียวครับว่าตานี้โดนผมแน่ครับฆาตกรเฮ้ยแต่ว่าเขา ยังไม่เผยตัวอะไรปะตัวอะไร โอเคครับรู้มือรู้มือ ไมเคิลเหรอเป็นเรื่องแล้วไงเดี๋ยวก่อนนะฆาตกรเขาไปไหนเนี่ย คือเขาแบบ อย่าบอกนะมาทรงแบบจับธงจับแทงอีกแล้วอะ ไม่เอานะ จับแทงผมไม่ได้ปานะเนี่ยมาโดนเรือแฟด อย่างนี้เป็นเรื่องครับ ผมบอกเลยอย่างนี้เป็นเรื่อง มาเดี๋ยวต้องไปรอช่วยแล้วครับทุกคน อัศวินรอรัติการ ผมจะเป็นความมืด เฮ้ยไม่ใช่ดิ ผมต้องบอกว่าฆาตกรเป็นความมืดครับผมจะเป็นแสงสว่างให้ ไม่โดนหรอกครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นแบบ จับแทงแน่ๆฆาตกรคนนี้ แล้วเข้ามา มันจับแทงยาก ถ้าเจอคนเล่นเป็นอ่ะ เขาเข้าตู้ได้ โดดหน้าต่างได้ถ้าไม่เล่นพลาดนะ โอ้เด้อจะเอาผมมาดิ ปึ๊บ ก็หน้าต่างชัวร์ครับได้ยินเสียงเอ้ยไม่ใช่เป็นเรื่องแล้วไงแต่ผมไม่โดดไง ครับ ว้าว กันด้วยเผื่อมี มอง ทืบเครื่องมองแล้วครับ ไม่เดี๋ยวนะ ไม่มีแสงแล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจ ไม่มีอะไรเลย perk ดีจัด ครับ ยังก่อนโอ้โห ตีไกลจังคุณ killer มาครับ เก่งแค่ไหนทำใจโทโร ผมจะไม่เสี่ยง โอ้โหผมจะไม่เสี่ยงผมก็บอกอยู่ผมจะไม่เสี่ยงแล้วผมจะเสี่ยงทำไม ฮึบ ฮึบ โอ้โหเป็นเรื่องเลยฮึบยอเทค เฮ้ยมา โอเครู้มือรู้มือแต่ไปก่อนได้ไหม โอเคครับอย่างนี้ได้อยู่เฮ้ยปั๊บโดดจริงไม่จริง สติกเกอร์น้องเซเว่นชอบใช่ไหมเดี๋ยวผมจะได้เอามาเพิ่ม มาต้องได้สักครั้งหนึ่งเหรอเว้ย ขอหน่อย เดี๋ยวมาอีกแล้วไม่นะ มาถึงก็เอาผมเลยครับแต่มี9 วิปะเนี่ย แน่ยังก่อนพอนม โหตรงนี้เล่นยากมาก ใครเล่นได้ใครเล่นได้บ้างใครเล่นได้ใครนิ่งคนนั้นเอาไปใครนิ่งคนนั้นชนะครับ ไม่ว่าผมจะ killer มาก็ให้ เป็นชั้น2เท่านั้นครับมีโอกาสรอดทางเดียว โอกาสรอดทางเดียวคือชั้น2หน้าต่างมา ฮันแน่ ไม่ไล่อะเด็กลัวคราวนี้โดนกลัวโดนจุงโดนจุก แม่งเอ้ย เฮ้ยปั๊บโอ้โห แม่งพุ่งไวจัด มี perk ชักกี้ด้วยคือแบบเน้นไล่ไวเลยดิส่งเนี้ย แม่งเอ้ยผมได้แตกว่ะสอนนี้ ยังก่อนพ่อหนุ่ม ผมนิ่งพอ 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 ผมนิ่ง แล้วผมยังนิ่งอยู่ผมยังนิ่งไป ผมยังนิ่งอยู่ครับ ยังก่อนพ่อหนุ่ม เด้งไหม ฮึบ ยังได้อยู่ ผมยังได้อยู่ มีไม้ฉีกไหมตรงเนี้ย ผมไม่มีไม้ฉีกแต่มีคนรอบล็อกผมได้ดีกว่านะบล็อกผมได้ดีกว่านะโอ้โห เฮ้ยปั๊บโอ้โห ย่อเทคไม่ได้เลยคนนี้ เขาเอาตึงจัด ลงมาก ลงแบบสนามฟุตบอล เฮ้ยปั๊บโอ้โหมันโล่งแบบโล่งมากอ่ะ สวยงามมากครับ โอ้โห แข็งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมบอกเลย ผมว่าเราต้องรีบปั่นไฟแล้วแหละ เชื่อผมไหม ไม่งั้นเราตุยกันหมดครับเพราะว่าฉายไปฉายไม่ได้ในจูงเดียวแล้ว หลังจากนี้แหละจะเป็นเรื่องแล้วครับ เสียชีวาไปแล้วหนึ่ง เป็นเรื่องของจริงแล้วหลังจากเนี้ย โอ้ยเห็นออร่า ไฟฉายม่วงอีกแล้วหลอกปะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้ไม่หลอกเว้ย เอาเรื่องจัดแต่มันจะรอดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ยังก่อนพ่อหนุ่มเจอย่อเทคเข้าไป ถึงก็งงเลยเด้ ธรรมดาเรื่องปกติเปล่า เจอผมย่อเทคย่อเช็ค เฮ้ย ถึงผมจะพลาดแต่ killer พลาดกว่า ถือว่ายังได้อยู่ครับ ถือว่า step ยังพอทน เฮ้ยปั๊บ อ๋อเน่ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วมุมเดิมๆใช่ปะล่ะ โดนมุมเดิมๆ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ปะ อ้าวก็ให้ไงนะเขามาไปก่อนพนมตาแข็งโป๊กเลย โอ้ไม่เด้งด้วยไหม แต่ผมเด้งไปแล้วช็อตนี้ ผมรีเฟกวัยรุ่นไง เฮ้ย แล้วขอบฟ้าเอาจริง แล้วขอบฟ้าเอาจริงครับไม่เอาปลอม มาก็ให้ โอ้โห ยังก่อนพ่อนมอันนี้พลาดเองนะถ้าเกิดผมได้ไม้โอ้ ถ้าเกิดผมได้ไม้อะนะ ถ้าเกิดผมได้ไม้อะนะ แต่มันไม่มีไง บอกให้ผมได้ไหมเฮ้ยปั๊บยังก่อนพ่อนม ยังก่อนนะ ถึงก็งงครับถึงก็งงผมหายไปไหนวะ โอ้โหถึงกับไม่ไล่เจอผมย่อเทคตึงจัดอะ เอาจริงเหรอ เฮ้ยปั๊บ อันน่าโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเขินนะดิเขินเลยอย่างงี้เขินนะอย่างงี้เขินนะอันนี้คือเขินเขินเขินจัดเลยนะ ไม่เป็นครับไม่เป็นครับ แล้วเครื่องเสร็จแล้วครับทุกคน จากเกมที่จะแย่ตอนนี้ครับมีโอกาสรอด2ช่วยยากช่วยยากช่วยไม่ได้ ต้องปล่อยตุยแล้วครับ ถือว่ายังได้อยู่